ก็คำเตือนนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม
ไปไป ดูซิ ทุนที่เราเหลือมาจากเคนชัยวินจะมาซื้อเลย เอ้ยมานี่ตัวเอมา เจ็ดสิบห้าบาทโอ้ ลองดูลองดู ยึด ไม่มีมาเลยแถวนี้ โอ้จบละ เดี๋ยวจะเจ็ดสิบห้าบาทคืนป่ะหรือจะเคลม มาแรกว่าว มาสองว่าว มาสามมามา ตัวคิวมา อืมถ้าตัวคิวมานะ โอ้โหดูดิ วายมาช่วยอะไรไม่ได้เลย โอ้โหตัวแพง อืมตัวแพงไม่เข้าข้างหน้าล่ะ โอ้โห สิบห้าบาทแล้วครับ ขาดอีกเยอะเลยโอเค ตัวเคแถวหน้า ไม่มา หมดติ่งกันนะโดนแดกกันนะ อ้าวเฮ้ย ตัวเจ อะไรวะ ไม่ลื่นไม่ปื๊ดไม่ปาดเลยเฮ้ยวันนี้ โอ้ มา เจ็ดสิบห้า ได้อะไร เจ็ดสิบห้าได้อะไร อืมยี่สิบบาท งามไส้ อ้าว อ้าวงามไส้ทำไมหยุดที่นี่ล่ะลูกพี่ เบอร์สิบ เออ เอาทั้งแถบ ไม่ลงเหรอวะ เพชร ไป ไม่ได้เรื่องเลยมาเลยมา แถวแรกว่าไงแถวแรกเอามาคิววะคิวต่อด้วย โอ้โห เซฟ ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่หัวละ โอเคมา โอเค เออ เลขสิบ ตังเลขสิบเข้าเลย K Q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  K Q K Q เออ โอเคข้างหน้า สวย กระเป๋าตังค์ นาวิตายืมเพื่อน ตัวเจข้างหน้า อ่าไอ้จะถึงคืนแน่ตอนนี้
太好運啦！
เฮ้ยอย่าว่าสิ เลขสิบมาแน่มายากจังเลขสิบ มายากอ่ะ ตัวแพงไม่เข้าเลยอ่ะเบ็ดบาทเดียว เอ้ยอย่างเงียบสิครับลูกพี่ เออจะว่าไปไหนล่ะ เซฟ เซฟไม่เข้า สุดท้าย อืม จะได้คืนไหมเนี่ย ไปคิว สวย เต็มกระดานเต็มกระดานไปเท่าไหร่ อือ ลูกเต๋า อืม เบ็ดสองบาท จะได้จัง อ่ะ ซื้อรอบนึง ไม่มาก็ถอย เฮ้ยอย่าเบ้าเยอะดิ เลขสิบ สวย ลูกเต๋า
哇！太好啦！
ตัวเอ ไม่ลงโอ้โหเจ็บปวด ตัวเจลงไหมโอเคตัวเจ ไม่ลงอีก ขอคอมโบหน่อย ตัวเจลงไหม ไม่ลงอีกแล้วครับไม่มีลงไม่ต่อเนื่องเลย ดีได้ตัวแพงมานะ ตัวเค อือหือ เกิน เลขสิบ เออ ตัวคิวสิ ตัวคิว อือหือ ยังสวยอ่ะยังไม่ลง โอเค เซฟอีก ไม่ลงมา เอาเอาตังค์กูไปซะ คืนคืน กำไรห้าบาทโอ้ยพอ มีคลิปลงเยอะเลยเนี่ยซื้อถูกน้อยเนี่ยมาแล้วครับสวัสดีครับ Max Covid ต่อเลย ไปกันเลย นี่เราก็ไปสุ่มก่อนนะ สุ่มปึ๊บ ซื้อสักสี่รอบสุ่มรอบหนึ่งเออซื้อสี่รอบ ได้ปะวะ ตัง ขอนั่งนั่งขอคูณแพงสิบคูณยี่สิบ ใช่วะ โอ้คูณสิบก็ไม่คูณสิบ อืม ไม่ติดเป็นตัวเควะ นะอาเบดิสเทพลา ไม้กางเขน ตัวคิว เฮ้ย เทพดิสเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไพ่หน่อยลูก เฮ้ยเปลี่ยนไพ่หน่อยลูก อย่าโปรด อย่าทำอย่างนี้เลย ซื้อเจ็ดสิบห้าบาทได้ สองบาท ไม่เป็นลูกกระตา ไม่เป็นลูกกระตาวะ เมื่อกี้เท่าไหร่วะ สุ่มใช่ไหม นี่เราไปที่ ไปที่เอ่ออะไรดีวะอ่ะต่อกันแล้วเนี่ย โอเค ตัวเค เอาสวย โอ้ยากเหมือนกันเนี่ยตัวเอ ไม่ลงเลย แจ็คมาสิลูกไม่ลงอีก โอ้โห หนักหน่วงมากเลยอะ ไปอีกนะ ไม่เต็มทุกแถวบ้างวะ ข้างบน เต็มไปหมดแล้ว ทำได้ไง สุ่มก็แล้ว ไม่สุ่มก็แล้ว เออ อ่ะ ดูสิ เปลี่ยนให้ตอนเดียวเหรอ เปลี่ยนเลยสิ เปลี่ยนเลย ไม่เปลี่ยนให้อีกเหรอ เออ คิว รางวัลดับซุปเปอร์ ให้ตายดิ มาอีกมา เปลี่ยนอีก เปลี่ยนไปอนุวิทย์ให้หมดเลย เออ อย่างเงียบสิครับ อืม ไม่ดีมั้ง ตัวเจ บอกตัวเจให้ ให้แหม่มมาทำไม ตัวเคมาสิ ไม่ให้อีก ตัวเจมาสิ ล่วงหล่นมา สวย เค เอ เลยสองตัวเลย สวย ตัวเจมา ตัวเจ อื้อหือ อันนี้เหลืออะไร เหลืออะไรนะ ซื้อถูก ซื้อแบบสบายใจมากเลย เนี่ย เราได้ร้อยหนึ่งเราก็ถอนได้แล้วนะเนี่ย จริงอะ ทุนมาสองร้อยเนี่ย ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ไป นี่ก็เป็นคลิปการซื้อ ซี จี ที่ยาว โอ้โห มา เออ ตัวคิวหน่อย ไม่คิวแล้ว ลูกพี่ เลขสิบ ไม้กางเขนอยู่ไหน วาย ตัวเอ เอดิ แน่จริงอ่ะ นี่เป็นไงแน่จริงด้วย ต้องยอมเขาแล้วแหละ งู ไม่เป็นงูแล้วลูกพี่ เปลี่ยนสิครับ คุณ ไม้กางเขน โอ้ย แจม ตัวคิวเหรอ ตัวคิวเหรอ เออ ได้งูอีก อืม โอ้โห สลับกัน ไม่สลับกันนะบวกกันนี่อีกเนี่ย ซื้อน้อยสบายใจเราไม่มีทุนมาก นี่ก็ลุ้นหาเลยลุ้นอะไรเนี่ย ลูกกระลูกกระตา ขอหนักๆหน่อย อยากเต็มหน้าแผงเหมือนเขาบ้านเขาอะเห็นถูกกันเต็มหน้าแผงนี่ ขอสักพันนี่อะไรเนี่ย โอ้โหเต็มแผงเก้าสิบเก้าบาท เต็มดังคำขอ แต่ทุนมันน้อยก็ธรรมดาแหละ เข้าใจอยู่ โอเค เบ็ดบาทเดียวอ่ะได้แค่นี้ก็ถือว่า โชคช่วยแล้ว คูณสิบเจ็ดเนี่ย อ่าคูณสิบแปดไปสิอ่ะตัวคิวมา ตัวคิวมาลูกพ่อตัวคิวมา ลูกตามา คูณสิบเก้าโอ้โห อ่าเฮ้ยอย่างเงียบสิ เฮ้ย เฮ้ยคูณสิบเก้าแล้วอย่างเงียบอืม เออ ไม้กางเขน ตัวคิวตัวคิวโอ้โห ลุ้นคิวอยู่ โอ้บวกครับ เนี่ยครับไปเลยครับจบคลิปเพียงเท่านี้